สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะมาดู การเจิมรถของหลวงพี่อ๊อด วัดหูช้างถนนพระรามห้าตำบลบางคูเวียงอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับ เป็นผู้สืบทอดหลวงปู่ตีวัดหูช้างนะครับ ตำรับการเจิมรถทั้งคันนะครับ ซึ่งเป็นที่ฮือฮานะครับว่า มีการเจิมทั้งตัวเครื่อง ฝากระโปรงไฟหน้าไฟหลัง ล้อหน้าล้อหลัง ทั้งหลังซ้ายหลังขวาเลยนะครับเจิมทั้งสี่ล้อนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าหลวงพี่เจิมตรงไหนบ้างนะครับตอนนี้เจิมอยู่ที่ฝากระโปรงนะครับ นี่ครับพอเจิมฝากระโปรงรถเสร็จเรียบร้อยแล้วหลวงพี่จะไปเจิมลูกล้อนะครับ เท่าที่ผมไปถามมานะครับเขาจะเจิมคาถา ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เวสสะพุทธะนะครับ ซึ่งในแต่ละวันจะมีคนเอารถป้ายแดงมาเจิมจำนวนไม่น้อยนะครับ
ดีครับคุณพี่
ขอบคุณครับที่ติดตาม
เคยเห็นใน YouTube
นี่นะครับที่นี่เขาจะเติมทั้งลูกล้อด้วยนะครับ นี่เขาบอกว่าจะไปเหยียบสัมภเวสีนะครับ อุบัติเหตุอยู่ที่ลูกล้อเป็นหลักนะครับ กระจกมองหน้ากระจกมองหลังก็จะเจิมนะครับ ตอนนี้หลวงปู่ตีไม่ได้เจิมแล้วนะครับได้ถ่ายทอดวิชาให้หลวงพี่ออส เป็นคนเจิมนะครับซึ่งหลวงพี่ออสก็จะเจิมอย่างละเอียดนะครับ ผมมาทำคลิปที่นี่หลายครั้งแล้วนะครับ นี่ ที่ล้อเขาจะเจิม คาถาท้าวเวสสุวรรณนะครับเพื่อไม่ให้รถไปเหยียบสัมภเวสี ที่ผมได้ถามหลวงพี่หลวงพ่อติหลวงปู่ตีมานะครับ นี่ครับ ใช้เวลาประมาณสัก สามสิบนาทีนะครับ ประมาณยี่สิบนาทีก็เสร็จนะครับที่นี่ ก็จะมีเจิมพวงมาลัยเจิมทุกส่วนนะครับ นี่นะครับลูกล้อก็จะมีการเจิมอย่างนี้นะครับ สูตรหลวงปู่ตีวัดหูช้างโดยตรงเลยนะครับ ที่หลวงพี่ทำเนี่ยนะครับ มีการเจิมหม้อน้ำมีการเจิม แบตเตอรี่ทุกอย่างนะครับทุกส่วนเลยนะครับ อันนี้นะครับใครไม่เชื่อก็อย่าดูตั้งแต่ต้นนะครับ นี่เพื่อความสบายใจของคนขับ ในอดีตนะครับที่นี่เป็นที่จุดเจิมเรือของสินค้าต่างๆนะครับ เพื่อค้าขายดีครับ สำหรับคลิปเจิมรถนะครับนี่ เจิมทุกส่วนนะครับทั้งลูกล้อ ล้อหน้าล้อซ้ายล้อหลังนะครับ เสร็จแล้วเจิมเจ้าของรถด้วยนะครับให้มีสติในการขับนะครับ นี่ เมตตานะครับ
โชคดีรองเท้า
ขอบคุณครับผมที่ติดตาม เอฟ ซี เอฟ ซี เอารถมาเจิม
ประตูนะ
ปลอดภัยครับพี่